กาฬโรคนั้นเนี่ย มันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่เราเรียกกันว่า Yersinia pestis เกิดขึ้นในช่วง 3,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับนะฮะระบาดหนักเนี่ย3ครั้งในคริสตศตวรรษที่6นะที่เราเรียกกันว่ากาฬโรคจัสติเนียนฆ่าชีวิตคนไป 30-50 ล้านคนนะครับผลที่ตามมาจากเรื่องของกาฬโรคจัสติเนียนนะครับก็คือการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันออกและอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเติบโตขึ้นของจักรวรรดิมุสลิมอันนี้เป็นนักประวัติศาสตร์ยุโรปเขาเขียนไว้นะครับ ว่าการที่ มุสลิมเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งของโรคแต่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นโรคนี่นะครับในขณะนั้นเนี่ยมุสลิมก็ยังอยู่ในกึ่งร่อนเร่นะครับนะฮะยังอยู่ที่กระโจมยังอยู่ที่อะไรต่ออะไรลักษณะการอยู่กับม้ากับอูฐ นะครับแล้วก็เคลื่อนตัวไปอยู่ตลอดเวลาไม่อยู่กับที่นี่นะครับม้ามันมีภูมิคุ้มกันโรคนะครับตรงนี้เองเนี่ยที่มีส่วนช่วยที่ทำให้คนอาหรับก็ดีคนเยอรมันก็ดีนะที่อยู่ทางเหนือของยุโรปนั้นเนี่ย ไม่ค่อยเป็นโรค นะครับและในที่สุดคนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ พวกจักรวรรดิที่มีมาก่อนนั้นนะล่มสลาย นะอันนี้ก็มีส่วนนะครับนะแล้วก็ในศตวรรษที่ 14นะกาฬโรคนะครับที่เกิดขึ้นฆ่าคนไป200 ล้านคนนั้นนะฮะมีผลทำให้เกิดการลดทอนอำนาจของคริสตจักร นะครับทำให้คริสตจักรในที่สุดแล้วนั้นนะหมดอำนาจลง นะโลกในยุโรปนั้นก็เข้าสู่เรื่องของโลกยุคใหม่เข้าไปสู่ยุคที่เราเรียกกันว่าเรืองรองทางปัญญาและก็ยุคเรเนซองส์ในส่วนของผลที่มีต่อประวัติศาสตร์ของอิสลามกาฬโรคที่เราเรียกกันว่าจัสติเนียนเนี่ย ส่งผลให้ประชากรในจักรวรรดิไบเซนไทน์ลดลงอย่างมาก ทหารในกองทัพเนี่ยเหลือไม่ถึง 25% นะครับปรากฏว่าต้องไปเกณฑ์เอาคนที่ อยู่ข้างนอกนั้นมาเป็นทหารเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าศักยภาพของกองทัพโรมันโดยว่าอย่างยิ่งพวกไบเซนไทน์หรือโรมันตะวันออกเนี่ยนะครับลดลงนะ แต่ว่าโรคเนี่ยจะไม่กระทบกับกลุ่มชนกึ่งเร่ร่อนหรือว่า semi-nomadic และก็เร่ร่อนอย่างเช่นพวกเยอรมันที่อยู่ทางตอนเหนือ พวกอาหรับที่อยู่ในทะเลทรายอาระเบียแล้วก็จะได้เห็นว่า พวกโรมันไบเซนไทน์ที่เคยมีอำนาจมากเนี่ยอ่อนแอลง นะครับก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้พวกเยอรมันเนี่ยรุกลงมานะครับแล้วก็ตีทั้งกรุงโรมทั้งไบเซนไทน์นะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าจักรวรรดิเก่าที่เคยรุ่งเรืองที่เคยมีอำนาจมากเนี่ยก็เสื่อมสลายลง พวกอาหรับนี่ที่ใช้อูฐใช้ม้านั้นนะครับพวกสัตว์พวกนี้จะเป็นสัตว์ที่ มีภูมิต้านทานค่อนข้างดีจึงทำให้คนอาหรับ แล้วก็คนเยอรมันที่อยู่ทางตอนเหนือนั้นไม่ค่อยเป็นโรคนะครับนี่เป็นประโยชน์นะครับอันนี้เป็นงานวิจัยที่ออกมาน่าสนใจครับ